สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สวัสดี เอฟ ซี หรือแฟนๆรายการทั้งหญิงและชาย พี่ๆน้องๆชาวนักสะสม ที่เข้ามาชมคลิปของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ คลิปกันก่อนคลิปผ่านมาฮะ ได้รับการตอบรับจากแฟนๆรายการหรือ เอฟ ซี ค่อนข้างจะมากมายหลายท่านพอสมควรฮะ คลิปนี้วิดีโอนี้ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้น จะมาเอาใจ แฟนๆรายการฮะ คือ ป.ปลาจะมา ประกาศบอกประกาศ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ทราบว่าคลิปนี้ ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้ฮะ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทครุฑ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดฮะ ป.ปลาเชื่อว่า หลายๆคนหลายๆท่านฮะ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะฮะ จะมีเหรียญหนึ่งบาทครุฑ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดฮะ ส่วนใหญ่แล้วเหรียญรุ่นนี้นั้น จะมีติดบ้านติดตัวกับทุกๆคนฮะจะมีกันเกือบทุกๆบ้านนะสำหรับ เหรียญครุฑ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดชนิดราคาหนึ่งบาทฮะ แล้วก็มีหลายๆคนหลายท่านอะ ส่งรูปมาให้ทาง ป.ปลาดู ถาม ป.ปลามาตลอดฮะ ว่าเหรียญรุ่นนี้ปีนี้รับหรือเปล่า คือที่ผ่านมานั้น ป.ปลานั้น เลือกที่จะ ทำการซื้อเหรียญเข้าจะเป็นเหรียญสิบบาทหรือว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญสองบาท จะจะวนเวียนอยู่ตรงนั้นฮะ เพราะว่า ป.ปลาเนี่ยจะเลือกซื้อเหรียญที่หายากติดอันดับฮะอันดับต้นๆก็หายากแต่ ป.ปลานั้นเลือกที่จะซื้อเหรียญที่ติดอันดับสามอันดับอันดับสี่ ซึ่งยังเป็นเหรียญที่ผลิตมากแล้วก็หาง่ายเพื่อให้แฟนๆรายการเนี่ย หาพบเจอกันได้ง่าย แล้วก็ได้นำมาขายให้กับ ป.ปลานะฮะ อย่างเคยบอกไว้ว่าหาเหรียญที่ยากๆเนี่ยประกาศรับซื้อเหรียญยากๆเนี่ย ก็จะทำให้แฟนๆรายการเนี่ย จะพบเจอกัน จะไม่พบเจอนะฮะฉะนั้นที่ผ่านมา ป.ปลาก็ ประกาศรับซื้อเหรียญที่พบเจอกันได้ง่ายอยู่ในระบบหมุนเวียนนะฮะ แต่คลิปนี้วิดีโอนี้ ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดฮะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดท่านผู้ชมเป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑ รุ่นสุดท้ายฮะถ้าปอปาจำไม่ผิดนะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑรุ่นสุดท้าย หลังจาก ทางกองกษาปหรือทางรัฐบาลเนี่ยผลิต เหรียญหนึ่งบาทครุฑออกมาเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว หลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาท รุ่นเล็กที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันกันตลอดนะฮะ เพราะว่าอาจจะเป็นการลดต้นทุนการผลิตในปีนั้นยุคนั้นนะฮะเพราะเวลาก็ผ่านมาหลายสิบปีพอสมควร นี่ท่านผู้ชมเป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีสุดท้ายบางคนอาจจะยังไม่รู้ฮะที่จริงประวัติมีมากกว่านี้แต่ ปอป่าคงจะไม่ต้อง อ่านประวัติ บอกประวัติบอกข้อมูล ความละเอียดของเหรียญนะฮะก็คือง่ายๆว่าเป็นครุฑเป็นเหรียญหนึ่งบาท มีขนาดใหญ่เนี่ยผลิตออกมาเป็นรุ่นสุดท้ายฮะ แล้วก็ท่านผู้ชมฮะมียอดจำนวนการผลิตออกมาเนี่ยมากมายพอสมควรฮะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะฮะ มียอดจำนวนการผลิตออกมาเนี่ย สองร้อยสี่สิบแปดล้าน เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญ แฟนๆฟังให้ดีนะฮะก็คือสองร้อยสี่สิบแปดล้านนะฮะไม่ใช่ยี่สิบสี่ล้านนะฮะ ไม่ใช่สองร้อยสี่สิบแปดเหรียญนะฮะสองร้อย สี่สิบแปดล้านเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าเหรียญครุฑรุ่นนี้นะฮะผลิตออกมา ออกมามาก เชื่อว่าหลายคนนี่มีอยู่ฮะ แต่หลายๆคนก็ยังสงสัยฮะอย่างน้องๆคนรุ่นใหม่ๆเนี่ย คิด คิดว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่าโบราณแต่ทำไมราคาถึง รับซื้อกันไม่แพงฮะรับซื้อกันในราคาถูกๆคือ อ่าเราทำความเข้าใจชี้แจงตรงนี้นะว่าเหรียญครุฑหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดฮะเป็นเหรียญเก่าโบราณก็จริงผลิตผลิตออกมานานก็จริงนะฮะแต่ด้วยยอดจำนวนการผลิตเนี่ย สองร้อยกว่าล้านท่านผู้ชม นักสะสมไม่เชื่อว่าเหรียญรุ่นนี้นะฮะ เป็นหลุนอ่าเป็นเหรียญที่มีความขลังเป็นเหรียญที่ อ่า นับถือเชื่อถือกันมาตั้งแต่ยุคโบราณฮะ เหรียญรุ่นนี้นั้น ก็เลยมีนักสะสมรุ่นเก่าๆเนี่ยคนรุ่นเก่าๆนะฮะยังนิยมที่จะเก็บกันอยู่ น้องๆคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเชื่อไหมว่าเหรียญรุ่นนี้นั้น ยังยังมีตกค้างอยู่ในระบบอยู่ในบ้านเราเนี่ยอยู่กับนักสะสมไม่ว่าจะระดับมืออาชีพหรือมือสมัครเล่นหรือบุคคลชาวบ้านธรรมดาเนี่ยมีเก็บกันเกือบทุกบ้านฮะฉะนั้น จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้นั้น ถึงแม้จะผลิตออกมานาน แต่ ก็ยังมีราคาซื้อขายกันเพียงหลักห้าหลักสิบบาทเท่านั้นเองฮะ คือ อ่าบอกให้ทราบตรงนี้ว่า เหรียญรุ่นนี้ถ้าเกิด <coughs> มีการตั้งราคาสูงถึงเหรียญละห้าร้อยบาทยกตัวอย่างหรือสมมุตินะฮะ ใครรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทเนี่ย เชื่อเลยว่า เหรียญทะลักแน่นอนฮะเหรียญรุ่นนี้นั้นจะโผล่อ่าจะเผยตัวออกมาอย่างมากมายเลยฮะฉะนั้น นักสะสมเนี่ยเขารู้ฮะรู้ว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นมีการอ่ามีการเก็บ มีการเก็บแล้วก็ยังไม่ได้สูญหายไปไหนนะท่านผู้ชมเพราะยอดจำนวนการผลิตออกมามาก นักสะสมนี่เชื่อว่าเหรียญรุ่นนี้ยังมีคงเหลือเป็นครึ่งเลยนะฮะ สำหรับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ฉะนั้นน้องๆไม่ต้องแปลกใจนะฮะแฟนๆรายการไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเหรียญครุฑหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดทำไมถึง มีเก็บกันเกือบทุกบ้านเกือบทุกคนนะสำหรับใครที่ชอบ สะสม เหรียญเก่าๆยุคโบราณ ให้น้องๆเข้าใจตามนี้นะให้แฟนๆรายการเข้าใจตามนี้ว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นโอกาสที่จะมีราคาโดดไปจนถึงเหรียญหลัก สี่ห้าร้อย บาทเนี่ยถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะฮะ โอกาส ช่างน้อยนิดเหลือเกินลิบหลี่เลยฮะฉะนั้น ใครที่มีเหรียญครุฑปีหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะฮะ จะจะมีโอกาสน้อยมากนะฮะก็คือดูแล้วก็เก็บข้อมูลที่ปอปาพูดไปนะฮะก็คือปอปานั้นเพียงแต่อยากให้แฟนๆรายการน้องๆรุ่นใหม่นะที่ เกิดมาแล้วยังไม่ทันได้ใช้เหรียญหนึ่งบาทครุฑนะฮะเพราะว่าเหรียญหนึ่งบาทครุฑตัวนี้ผลิตออกมาถึง สองร้อยสี่สิบแปดล้านกว่าเหรียญเลยฮะ ราคาซื้อขายกันนะฮะถ้าเป็นตามกลุ่มเนี่ยอาจจะแพงฮะอาจจะแพงหรือตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย ปอปาเนี่ยบางบางครั้งมีเวลาปอปาจะเข้าไปดูว่าเหรียญหนึ่งนะท่านผู้ชม ก็จะตั้งราคาขายกันถึงเหรียญละหกสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทก็คือ น้องๆอาจจะไปดูตรงนั้นหรือแฟนรายการที่เก็บอยู่เนี่ยเพื่อรอความหวังเนี่ยว่าราคาจะสูงระดับนั้นรอให้นักสะสมหรือตามช่องทาง YouTube ต่างๆเนี่ย เมื่อไหร่จะซื้อราคาหกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า เก้าสิบเก้าบาทนะ ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะเพราะว่าราคาระดับนั้นเนี่ยคือ เป็นเจ้าของเหรียญเขาประกาศขายออกนะฮะ ประกาศขายออก จึงตั้งราคาไว้ค่อนข้างสูงแต่ท่านผู้ชมหรือแฟนๆรายการเชื่อไหมว่าไม่รู้เขาจะขายได้แม่นยำหรือขายขาด ไปหรือเปล่า ฉะนั้น นักสะสมเนี่ยที่ประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะฮะ แต่ละช่องนะฮะมามา มาบรรยายหรือว่าบอกกล่าวกับแฟนๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมามากถึงแม้จะผลิตมา มานานผลิตออกมามากนะฮะสองร้อยสี่สิบแปดล้าน <coughs> ทางร้านสะสมหรือร้านที่เปิดรับซื้อเหรียญเนี่ย เขาจะตีราคาไว้นะฮะ ไม่เกินเหรียญละห้าบาทสิบบาทฮะ ใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะฮะ อย่างที่ทราบราคาแล้วนะฮะว่าใครมี เหรียญหนึ่งไม่เกินห้าบาทสิบบาทฮะ ไม่เกินห้าบาทสิบบาทใครมีเก็บสะสมไว้เยอะๆนะฮะเราคิดจะแบ่งขายกับป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้นก็ส่งรูปเข้ามาทางไลน์นะฮะ ถ้าคิดจะขายฮะส่งรูปมาทางไลน์แล้วบอก จำนวน ให้กับป.ปลาได้รับรู้รับทราบฮะเพราะว่าป.ปลานั้น จะรับจำนวนจำกัดนะฮะเพราะว่าด้วยยอดจำนวนการผลิตเยอะ ใครส่งก่อน ได้ขายก่อนนะฮะ ถ้าใครส่งมาตอนหลังๆท้ายๆเนี่ย ป.ปลาก็อาจจะรับฮะแต่ ราคาจะลงนะฮะราคาจะลงเพราะว่าป.ปลาเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่กล้าประกาศรับซื้อ ราคา ราคาเดียวไปนานๆฮะเพราะว่าเกรงว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นถ้าประกาศรับซื้อแล้วเนี่ยเชื่อเลยว่า เหรียญจะมาถึงป.ปลาค่อนข้างมากฮะฉะนั้นใครส่งก่อนฮะได้ราคาก่อน ทราบแล้วนะฮะ ว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นราคาไม่เกินห้าบาทสิบบาทใครส่งมาก่อนนะฮะ ใครส่งมาก่อนป.ปลาให้ให้ราคาเหรียญที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนั้นเป็นเหรียญที่ผ่านใช้มาค่อนข้างจะสมบุกสมบันเลยทีเดียวเอาง่ายๆว่าสองเหรียญที่ท่านเห็นนี้นั้น เป็นเหรียญที่ผ่านใช้มาค่อนข้างมากฮะเพราะด้วยระยะเวลาก็ผ่านมาหลายปีด้วย บวกลบคูณหารแล้วเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ค่อนข้างยับเยินใครมีฮะ ป.ปลาประกาศรับซื้อเริ่มต้นเหรียญหนึ่งก็ ประมาณสิบบาทฮะ สิบบาท ถ้านานไปนะฮะเหรียญเข้ามาเยอะๆเดี๋ยวป.ปลาจะมาทำคลิปบอกกล่าวว่า นานไปเหรียญเข้าเยอะป.ปลา ลดราคาเหรียญลงอย่างแน่นอนนะฮะใครชมคลิปนี้ แล้วอยากจะขายกับป.ปลานะฮะขายก่อนได้ราคาก่อนนะฮะนานไปราคาตกแน่นอนสำหรับช่องของป.ปลานะฮะถ้าหากว่ามีช่องทางช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยยังคงประกาศรับซื้อเหรียญครุฑหนึ่งบาท ที่มีราคาแพงกว่าช่องของป.ปลาก็ไม่ว่ากันนะฮะก็คือเป็นการขายนะ คำว่าการขายใครก็อยากได้ราคาที่สูงเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ ฉะนั้นมีช่องทางตรงไหนขายได้ดีกว่าก็ส่งขายให้กับช่องนั้นๆได้นะฮะเราไม่ว่ากันนะฮะแต่ถ้าใคร มีแล้วยังหาที่ขายไม่ได้ก็ ส่งขายกับป.ปลาได้นะฮะ เข้ามาทางไลน์นะส่งรูปเข้ามาทางไลน์ก็คือไลน์ของป.ปลานั้น พิมพ์ พิมพ์นะฮะ พี จุด พี เอ สาม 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 หรือเข้าไลน์เข้าไลน์ไม่ได้เข้าไลน์ไม่เป็นเอาง่ายๆนะฮะก็โทรหาป.ปลาได้ฮะ ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด แปด หก หก ห้า ห้า ป.ปลาเริ่มซื้อเหรียญที่ผ่านใช้นะสำหรับเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ป.ปลาเริ่มต้นที่ ให้เหรียญละสิบบาทนะฮะ สิบบาท แต่ถ้าเหรียญเข้ามามากๆ ป.ปลาก็จะรีบทำคลิปออกบอกกล่าวว่าราคาจะร่วงหล่นแน่อย่างแน่นอนฮะอย่างแน่นอนใครมีแล้วอยากขายนะฮะติดต่อป.ปลาพิมพ์ พี จุด พี เอ สาม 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 หรือใครที่ไม่ถนัดทางไลน์ก็ ลองลองโทรมาปรึกษาป.ปลาได้นะฮะ สำหรับ แฟนรายการนะฮะใครที่ส่ง เหรียญที่อยากจะให้ป.ปลาช่วยดูว่ามีราคาหรือเปล่าแบบนี้รับซื้อไหมนะฮะ ป.ปลาส่งข่าวผ่านทางคลิปนี้แล้วว่าแนะนำให้ถ่ายรูปเหรียญมาทีละรูปนะฮะทีละภาพทีละเหรียญฮะ ก็คือยังมีแฟนรายการหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยส่งเหรียญเข้ามาถ่ายถ่ายรูปเหรียญมาครั้งหนึ่งท่านผู้ชมประมาณ สิบถึงยี่สิบ เหรียญเพื่อจะเก็บภาพให้หมดพร้อมกันฮะดึงก็คือดึงกล้องออกทางไกลแล้วก็ถ่ายรูปมาแต่ป.ปลาอยากจะบอกว่า ป.ปลาไม่สามารถที่จะดูหรือว่าให้คำปรึกษาจะประเมินเหรียญรุ่นนั้นไม่ได้เลยฮะเพราะว่าป.ปลานั้นมองไม่เห็นพศของเหรียญมองไม่เห็นรุ่นของเหรียญว่าเป็นเหรียญอะไรชนิดราคาอะไรฉะนั้น ไม่ต้องรีบนะฮะส่งรูปเข้ามา ถ่ายรูปเข้ามาป.ปลาแนะนำให้ถ่ายครั้งละเหรียญ แล้วก็ ยกตัวอย่างนะฮะว่าถ่ายรูปเหรียญบาทครุฑตัวนี้มาเนี่ยเหรียญนี้มาเนี่ย ก็ให้เป็นเหรียญเดียวแล้วก็ให้เป็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะอย่าอย่าถ่ายภาพรวมนะฮะคือป.ปลานี่ดูไม่ออกบางคนนั้นส่งรูปมาป.ปลาอาจจะ ช่วยดูแล้วแต่ดูไม่ออกหลายครั้งป.ปลาก็ ต้องไปทำทำจุดจุดอื่นนะป.ปลาอาจจะต้องทิ้งตรงนั้นไว้ก่อน ไม่โกรธกันไม่ว่ากันฮะคือป.ปลานั้นใส่ใจลูกค้าอยู่แล้วถ้าเป็นไปได้นะฮะแนะนำนะการถ่ายรูปให้ถ่ายมาทีละเหรียญฮะถ่ายเหรียญให้ถ่ายเหรียญทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตั้งกล้องให้นิ่ง เอาแค่ว่าท่านผู้ชมเห็นว่าภาพนั้นเกิดมาชัดเจนในรูปกล้องแล้วแล้วก็ค่อย ก็ค่อยถ่ายรูปออกมานะฮะ อย่าไปถ่ายรูปลวงนอนหรือเอียงกล้องนะฮะตั้งกล้องขึ้นลวงตรงนะฮะ ให้เหรียญอยู่ด้านล่างกล้องอยู่ด้านบนห่างกล้องประมาณสักหนึ่งฟุตนะฮะเหรียญหรือกล้องห่างเหรียญประมาณหนึ่งฟุตแล้วก็ทำการถ่ายอย่าไปวางกล้องไว้ด้านข้างหรือเอียง เอียงด้านใดด้านหนึ่งนะฮะฝากบอกให้ถ่ายภาพตรงลวงดิ่งนะฮะตรงลวงดิ่ง ถ่ายออกมาแล้วให้ท่านผู้ชมดูฮะภาพของท่านนั้นมัวหรือเปล่าบอกตรงๆนะถ้าภาพมัวแล้วปอปาดูไม่ออกฮะ แม้กระทั่งว่าจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญใหม่ผ่านใช้สภาพดูดีหรือเปล่าเนี่ยถ้าภาพมัวแล้วปอปาดูไม่ออก บางครั้งบางคนอาจจะเคยเห็นว่าส่งรูปไปให้ ไปให้กับเจ้าของร้านที่เปิดรับซื้อเนี่ยทำไมเขาถึง ไม่ดูของเราเขาจึงเลื่อนหนีของเราบางคนก็คิดว่า ไม่รับหรอ ส่งไปแล้วไม่เห็นดูภาพไม่เห็นดูอะไรไม่เห็นตอบกลับเลยบางครั้งท่านผู้ชม แม้กระทั่งช่องของปอปาเนี่ย วันหนึ่ง ดูภาพประมาณ ยี่สิบสามสิบ ภาพ ห้าสิบ ภาพที่แฟนๆรายการส่งให้ประเมินราคาให้ดูให้นะฮะ ก็คือถ้าภาพมัวมากๆเนี่ย เราจะพยายามไปเคลียร์ไปขยายภาพออกมาดูของของอ่าเหรียญเหรียญเดียวหรือเหรียญกลุ่มเดียวเนี่ย มันเปลี่ยนไปได้ค่อนข้างยากนะฉะนั้นแนะนำใครถ่ายรูปเหรียญมานะฮะ ให้ถ่ายแนวดิ่งแนวตรงกล้องกับเหรียญห่างกันประมาณหนึ่งคืบเรานะฮะหรือไม่ก็หนึ่งฟุตตั้งกล้องนิ่งๆให้ภาพนิ่งๆนะฮะ เอาง่ายๆว่าให้มองเห็นพศของเหรียญเหรียญนั้นแบบชัดเจนจบนะฮะ นี่คือวิธีการถ่ายรูปส่งให้ เจ้าของเจ้าของร้าน ผู้รับซื้อนะฮะอันนี้ เป็น เป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เจ้าของร้านเขาจะตอบกลับแล้วก็ ดูเหรียญที่เราส่งไปนะฮะ ถ้าเป็นภาพมัวถ้าเราดูมัวแล้วเนี่ย ภาพไม่ชัดเจนเนี่ยอย่างไรก็มีโอกาสรอดยากนะสำหรับที่เขาจะ ตอบกลับ หรือประเมินเหรียญราคาของเราเท่ากับเราเสียโอกาสนะเพราะว่าบางร้านใหญ่ๆเนี่ยเขามีลูกค้าเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะฮะ เขาคงจะไม่ไม่มามามองเหรียญมัวๆของเราฮะเพราะดูยังไงก็ดูไม่ออก ต่อให้ท่านผู้ชมส่งเหรียญ ยู เอ็น ยู เอ็น ซี ราคาหลักแสนไปเนี่ยถ้าเขาดูไม่ออกนะฮะ ก็เสียโอกาสท่านผู้ชม ฉะนั้นแฟนๆรายการทราบตามนี้นะ <coughs> เรามาเข้าเรื่องอีกจุดหนึ่งคือ ใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผ่านใช้ระดับนี้ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชม ปอปา ประกาศรับซื้อแล้วนะฮะเหรียญหนึ่งเริ่มต้นกันที่สิบบาทนะฮะ เริ่มต้นกันที่สิบบาท ใครมีติดต่อปอปามาทางไลน์นะฮะ พิมพ์ P P A สามสามสาม นั่นคือไลน์ของปอปายังมีอีกหลายๆคนหลายๆท่านนะที่ยังเข้าไลน์ของปอปาไม่เป็นก็แนะนำให้โทรกลับมาหรือไม่ก็ ให้คนข้างบ้านหรือลูกๆหลานๆนะฮะ กดพิมพ์เข้าเพิ่มเพื่อนในไลน์ของปอปานะฮะเข้าใจนะว่าคนที่มีเหรียญสะสมบางครั้งก็อาจจะเป็นคนรุ่นเก่าๆอายุ หกสิบเจ็ดสิบฮะอาจจะไม่ค่อยจะเก่งทางโลกโซเชียลฮะฉะนั้น ก็ฝากลูกฝากหลานนะ ช่วยทำให้ จะได้ไม่เสียโอกาสนะฮะ ผ่านใช้ฮะผ่านใช้อย่างนี้ปอปารับซื้อเหรียญละสิบบาทก่อนนะฮะใครมีนะฮะ ส่งขายกับปอปาได้นะฮะ จบนะฮะสำหรับการ ประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แฟนๆรายการหรือท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะคิดว่า หลังๆมาเนี่ย ตั้งแต่ปอปาประกาศรับซื้อเหรียญเนี่ยทำไมคลิปของปอปาเนี่ยค่อนข้างจะยาวนานฮะ คือหนึ่งเลยฮะ คือให้แฟนๆเข้าใจว่า อยากทำความเข้าใจกับแฟนๆรายการนะว่า บางครั้งก็ต้องบรรยายกันนานนะฮะ เพราะเหรียญนั้นมีทั้งผ่านใช้ไม่ผ่านใช้แล้วก็ปอปาอาจจะพูดภาพรวมเกี่ยวกับแฟนๆรายการที่ส่งเหรียญมาแล้วปอปาไม่ประกาศรับซื้อนะฮะ ก็มีมากมายหลายท่านเลยทีเดียวตีหนึ่งตีสองก็ยังส่งไลน์เข้าหาปอปาฮะแต่ว่าปอปานั้น ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะถ้าปอปาตอบได้ก็จะตอบ ตอนนี้ปอปาแทบจะต้องเปิดอตอบ ความคิดเห็นหรืออ่านทางไลน์ดูทางไลน์ให้กับแฟนๆรายการฮะเพราะเข้าใจให้แฟนๆรายการบางคนบางท่านเนี่ย ทำงานเลิกดึกฮะ เลิกงานดึก ก็คือปอปาก็จะทำให้ดีที่สุดสำหรับการ ทำงานตรงนี้นะฮะ เกี่ยวกับปาการประกาศรับซื้อรับซื้อเหรียญขายเหรียญออกนะปอปาจะทำให้ดีที่สุดฮะแม้จะดึกปอปาก็ ยังฮะ ขับตาตื่นมา อาจจะมาดูแล้วก็มาตอบแฟนๆรายการฮะอย่างเมื่อคืนก็ประมาณเที่ยงคืนฮะแต่ไม่เป็นไรฮะปอปาปอปาไม่มีปัญหาอะไรเข้าใจว่าทุกคนทุกท่านอาจจะนอนดึกเลิกงานดึก จบแล้วนะสำหรับเหรียญหนึ่งบาทครุฑ สำหรับใครนะฮะ อยากได้เหรียญชนิด ราคาต่างๆก็ลองติดต่อปอปาดูนะฮะ ปอปานั้นเป็นช่องที่ ซื้อมาขายไปซื้อเข้าขายออกฮะพ่อค้าคนกลางฮะปอปายังทำตัวเป็นพ่อค้าคนกลาง บอกกันอย่างไม่ปิดบังนะฮะทุกอาชีพฮะจะต้องทำงานเพื่อแลกกับเงิน เหมือนปอปานะฮะ ปอปาประกาศรับซื้อเหรียญเข้า ก็บอกตรงๆว่าปอปาประกาศขายออก ซื้อมาห้าสิบบาทขายออกหกสิบ เจ็ดสิบ หรืออาจจะสูงกว่านั้นนะขึ้นอยู่กับการซื้อเข้านะฮะสังเกตดูว่าปอปาทำไมจะไม่ซื้อเหรียญในราคาแพงๆเพื่อให้แบบแฟนๆรายการเนี่ยได้รับค่าตอบแทนราคาสูงๆฮะ ปอปานั้นต้องซื้อเหรียญที่ มาตรฐานของพ่อค้าคนกลางเพื่อจะ ไปขายออกให้สำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีใครนะที่อยากได้เหรียญสิบบาทฮะ ทั้งแปดเก้าอันดับฮะ ถ้าโชว์วันนี้ก็คงจะไม่หมดฮะเชื่อว่าแฟนรายการให้รู้ฮะอันดับไหนเป็นอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะว่าเคยนำเสนอไปแล้วเมื่อประมาณครึ่งปีก่อนหรือช่องทางอื่นก็แนะนำเหมือนกัน ฉะนั้นเหรียญสิบบาททั้งสิบพศนะสิบอันดับใครอยากได้ โทรเข้าหาปอปาฮะ ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด แปด หก หก ห้า ห้าใครที่ดูไม่ทันฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูอีกรอบรีกลับไปดูอีกรอบนะฮะสำหรับเหรียญสิบบาททั้งสิบอันดับบางครั้งก็ยังพอมีอยู่แล้วใครที่อยากขายนะฮะ อยากขายเหรียญหายากสิบอันดับ ก็ลองติดต่อป.ปลาดูสำหรับการรับซื้อเข้านะก็ก็จะมีอยู่ประมาณหลักๆก็สี่ ห้าสี่พศท่านผู้ชม ยังไงก็ส่งรูปเข้ามานะเดี๋ยวไปคุยกันในไลน์ครั้งหนึ่งใครอยากขายติดต่อป.ปลาสิบอันดับเหรียญว่าป.ปลานั้นซื้ออันดับไหนบ้างหรือว่าลองเข้าไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่ป.ปลาทำไว้นะฮะประมาณ สี่ห้า พศ ถ้าใครอยากได้เก็บไปสะสมนะฮะก็ โทรหาป.ปลาหรือว่า เข้ามาคุยกันทางไลน์ได้นะฮะต้องการเหรียญ อันดับที่เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่โทรถามป.ปลาไลน์ถามป.ปลาได้นะฮะ สำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ตอนนี้เข้ามาหลายเหรียญพอสมควรเป็นเหรียญหายากฮะตัวติดหายาก ซึ่งมีชื่อเสียงในวงการใครอยากได้นะฮะใครอยากได้ตอนนี้สำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบฮะ ป.ปลาแบ่งขายให้กับแฟนๆรายการที่อยากได้ไปเก็บสะสมนะฮะ คือป.ปลาซื้อเข้ามาก็ประมาณเหรียญละหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ป.ปลา สามารถแบ่งให้แฟนๆรายการได้ ได้นะฮะ ก็คือเรื่องราคาเดี๋ยวเรามาคุยกันทางไลน์นะฮะเรามาคุยกันทางโทรศัพท์ ป.ปลาได้บอกประกาศเรื่องเบอร์โทรไปแล้วนะฮะใครที่อยากได้นะมีนะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ป.ปลามีแบ่งขายกับแฟนๆที่ชอบสะสมแล้วยังไม่มีนะฮะหรือใครที่มีแล้วอยากขายก็ ติดต่อป.ปลานะฮะส่งรูปเข้ามาทางไลน์ยังประกาศรับซื้ออยู่นะฮะมีหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยถามป.ปลาว่ายังรับซื้ออยู่หรือเปล่า บอกผ่านทางคลิปนี้แล้วนะว่าเหรียญไหนที่ป.ปลาประกาศรับซื้อนั้นยังรับซื้อเหมือนเดิมนะฮะยังรับซื้อเหมือนเดิม รู้สึกว่าตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์มาเนี่ยป.ปลาประกาศรับซื้อไปประมาณ สี่ ห้า ชนิดราคาแล้วก็หลายพศ ใครที่มีเหรียญยี่สิบ ห้าสิบสตางค์นะฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วอยากขายแล้วอยากซื้อ ติดต่อป.ปลานะฮะศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด แปด หก หก ห้า ห้าหรือติดต่อเข้ามาทางไลน์ เหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบฮะ เหรียญนี้ป.ปลาประกาศรับซื้อเข้ามาในราคาเหรียญละห้าบาทนะฮะเหรียญละห้าบาท ใครที่ยังไม่มีแล้วอยากได้ฮะ อยาก แบ่งปันไปเก็บสะสมก็ติดต่อป.ปลามานะฮะเดี๋ยวเรื่องราคาเราเข้าไปคุยกันทางไลน์ จะเป็นนักสะสมที่จะซื้อเหรียญสองเหรียญฮะหรือจะใครที่เป็นพ่อค้า ซื้อขายเหรียญอยู่นะฮะต้องการ แบ่งเหรียญจากป.ปลาไปเพื่อไปทำการจำหน่ายขายต่อก็ลองติดต่อป.ปลาดูนะฮะ ลองลองติดต่อป.ปลาดู ราคาส่งกับราคาปลีกป.ปลาก็จะพยายามแยกออกจากกันนะฮะง่ายๆตรงๆก็คงเข้าใจครับ สำหรับใครที่ มาเข้ามา ซื้อเหรียญนะฮะก็คงจะเข้าใจนะฮะว่า ยกตัวอย่างนะฮะว่าเหรียญสิบบาทปีนี้ ป.ปลาขายหนึ่งร้อยนะฮะ ถ้าใครซื้อหนึ่งเหรียญก็ หนึ่งร้อยบาทแล้วก็แนะนำให้แฟนๆรายการที่ซื้อเหรียญจากป.ปลาไปเนี่ย จัดค่าส่งมาพร้อมนะเพราะว่ายกตัวอย่างถ้าป.ปลาขายออกไปเหรียญเดียวหรือจะเป็นกี่เหรียญฮะตามธรรมเนียมแล้วก็ผู้ ผู้ซื้อเนี่ยจะต้องจัดค่าส่งบวกค่าส่งมาด้วยนะฮะ เพราะถ้าท่านซื้อไปเหรียญเดียวหนึ่งร้อยบาทถ้าป.ปลาไปส่งให้ท่านเนี่ย ค่าส่งห้าสิบบาทเท่ากับว่าเหรียญนี้ป.ปลานั้นขาดทุนนะฮะฉะนั้นการทำการค้าก็คงไม่มีใครอยากขาดทุนป.ปลาจะเป็นคนพูดตรงนะฮะตรงแล้วเข้าใจดีกว่าพูดอ้อมค้อมแล้วต้องมาเสียความรู้สึกต่อกันเอาตรงๆนี้ดีไหมฮะ จบนะฮะคลิปนี้ ใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แฟนๆจบแต่ป.ปลายังไม่จบฮะ ก็สามารถส่งขายกับป.ปลาได้นะฮะป.ปลาเริ่มเริ่มซื้อเริ่มต้นนะฮะ เหรียญละสิบบาทเหรียญละสิบบาท ใครยังไม่มีที่ขายก็หรือมีเก็บไว้เยอะๆนะฮะก็ส่งขายกับป.ปลาได้นะฮะ หรือใครที่ยังไม่มีเหรียญนี้ อยากจะได้เก็บสะสมนะฮะบางคนบางท่านอาจจะยังไม่มีฮะ เดี๋ยวถ้าเหรียญเข้ามาแล้วป.ปลาก็จะทำการประกาศขายออก หรือใครที่อยากติดต่อมาตอนนี้ก็ลองดูนะจองไว้ได้นะฮะจองไว้ได้นะฮะทุกเหรียญโทรมาสั่งมาจองมาบอกกับป.ปลานะฮะ คลิปนี้วิดีโอนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับแฟนรายการทุกๆคนทุกๆท่าน สวัสดีครับ